มันจะดีแค่ไหนที่ได้ขึ้นฉลองปีใหม่บนยอดเขาหิมะที่งดงาม นั่นทำให้ยูทูบเบอร์สาวแคทย่าและเพื่อน รวมทั้งคิริวคนรักของเธอ วางแผนขึ้นไปยังภูเขาหิมะ ก่อนเวลาเขาดาว แต่แล้วก็เกิดเหตุไม่คาดฝันทำให้กระเช้าติดอยู่ท่ามกลางภูเขาหิมะ ไม่มีใครเห็นพวกเขาหรือติดต่อได้เลย พวกเขาจะเอาชีวิตรอดได้หรือไม่ ไปรับชมพร้อมกับมิสเตอร์สปอยกับภาพยนตร์เรื่อง The Break ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ Freelife Zero NFT เปิดให้เล่นแล้ว การันตีความเห็นจากผู้เล่น 97%ในช่วงทดสอบเกมบอกว่าระบบใหม่แตกต่าง ท้าทาย แต่สนุกจริง เข้าเล่นพร้อมกันวันที่ 9 กันยายนนี้ พิเศษสำหรับแฟนๆ ช่องมิสเตอร์สปอยรับฟรีไอเทมโค้ดฉลองเปิด OBT Open Beta ไปเลย วัยรุ่น 5 คน แคทย่า วิก เดน โรมัน และคิริว ขึ้นไปบนเขาเพื่อฉลองปีใหม่กัน โดยการเดินทางนั้นต้องเดินเท้าขึ้นภูเขาหิมะ ก่อนที่จะถึงสถานีกระเช้าที่สามารถพาพวกเขาไปยังยอดเขาได้ ในระหว่างทางมาชาโทรหาแคทย่า เมื่อเห็นว่าเธอไปกับคิริว จึงถามว่าไหนว่าเลิกกันแล้ว เธอจึงตอบไปว่าเขาเป็นคนดีนะ มาชาจึงถามเธอเรื่องเด็กในท้อง ซึ่งแคทย่าบอกว่าเธอนัดกับหมอเพื่อเอาเด็กออกหลังจากวันหยุด แต่เธอก็ไม่อยากให้คิริวรู้ เมื่อคิริวเดินมาหาเธอ จึงรีบวางสายและเดินขึ้นเขาต่อไป เมื่อพวกเขามาถึงสถานีรถกระเช้า พวกเขาได้เห็นรูปภาพเพื่อรำลึกถึงผู้เสียชีวิตบนภูเขามากมาย มันทำให้พวกเขารู้สึกแปลกๆ เมื่อไปถึงยังกระเช้าผู้ดูแลบอกว่า สถานีมันปิดแล้ว เพราะพวกเขามาช้าไปครึ่งชั่วโมง คิริวไม่พอใจ บอกว่าเราตกลงกันแล้ว แต่ผู้ดูแลบอกว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะปีใหม่แล้ว เขาจะต้องไปแล้ว คิริวหัวเสียและเกือบจะมีเรื่องกับผู้ดูแล จนเดนและโรมันมาห้ามเอาไว้ เดนคุยกับผู้ดูแล เสนอเงินให้เขาจนผู้ดูแลใจอ่อน และยอมเปิดกระเช้าให้พวกเขาขึ้นไป แต่แล้วคิริวกลับบอกว่ากระเป๋าเขาหายไป และหากไม่มีกระเป๋าใบนั้นเขาจะไม่ยอมไปไหนเด็ดขาด คนอื่นๆก็ไม่เข้าใจ เพราะคิริวบอกว่าไม่มีของสำคัญในนั้น แต่ทำไมเขาจะต้องหามันให้ได้ คิริวชวนแคทย่าให้ลงจากกระเช้า แต่เธอก็ไม่เห็นด้วย คิริวและแคทย่าก็ถกเถียงกัน ก่อนที่ผู้ดูแลสถานีจะบอกว่าจะยังไปไหมเนี่ย พร้อมกับยื่นกุญแจกระเช้าให้พวกเขา และพวกเขาก็บอกว่าจะไปแล้วจะไปแล้ว แต่คิริวก็ไม่ยอมขึ้นกระเช้าและเดินจากไปครับ กระเช้าเริ่มเคลื่อนตัวออกไปอย่างช้าๆ โรมันได้พูดจากับแคทย่าว่า หากเป็นเขาจะไม่ปล่อยเธอไว้คนเดียวในคืนปีใหม่แบบนี้หรอก หลังจากนั้นพวกเขาก็เปิดเพลงและเปิดไวน์ดื่มกันในกระเช้า โรมันชวนให้แคทย่ามาอยู่ด้วยกัน เพราะเขาแอบชอบเธอ แต่เธอก็ปฏิเสธ สักพักกระเช้าก็หยุดและไฟก็ดับลง เดนบอกกับเพื่อนๆว่า สงสัยว่าไฟจะดับนะ อีกสักพักช่างคงเปิดเครื่องปั่นไฟให้ และกระเช้าก็คงจะกลับมาใช้งานได้ พวกเขาจึงรอสักพัก แต่เมื่อเวลาผ่านไป 15 นาที พวกเขาก็เริ่มเป็นกังวลว่ามันนานเกินไปหรือเปล่า ตอนนั้นโรมันก็ปวดฉี่ เขาจึงเปิดกระเช้าออกเพื่อปลดทุกข์ แคทย่าจึงเอากุญแจที่อยู่กับโรมันมาคล้องคอไว้แทน ในขณะเดียวกันผู้ดูแลสถานีก็ได้สับเบรกเกอร์ และไฟฟ้าก็กลับมาใช้ได้ กระเช้าเริ่มเคลื่อนตัวอีกครั้ง นั่นทำให้โรมันที่ยืนอยู่ที่ประตูก็เกือบตกลงไป แต่เดนก็มาช่วยเอาไว้ได้ทัน เมื่อกระเช้ากลับมาทำงานอีกครั้ง โรมันก็ได้มานั่งดื่ม และเขาก็ได้พบกับกระเป๋าของคิริวครับ เขาจึงลองเปิดดูว่าข้างในมันมีอะไร ทางด้านคิริวเขาเดินลงมาด้านล่างเพื่อตามหากระเป๋า แต่แล้วเพื่อนของเขาก็ได้โทรมาบอกว่า เจอกระเป๋าแล้วอยู่ในกระเช้านั่นแหละ ระหว่างนั้นโรมันก็ได้รื้อกระเป๋าของคิริว และก็ได้เจอไวน์และก็เอ่ยปากแซวไปว่าคราวหน้าน่ะหาที่มันใหญ่กว่านี้หน่อย โรมันยังคงรื้อของในกระเป๋าต่อ เขาได้เจอเสื้อชูชีพแต่แคทย่าก็ห้ามไว้ และเก็บของใส่กระเป๋าเหมือนเดิม ในระหว่างนั้นได้มีของบางอย่างหล่นมาจากกระเป๋า เมื่อแคทย่าเปิดดู ก็พบว่ามันคือแหวนครับทำให้เธอเข้าใจได้ทันทีว่าคิริวตั้งใจจะขอเธอแต่งงานนั่นเอง แคทย่าและเคนพยายามโทรหาคิริว แต่เขาก็ไม่รับ แล้วสักพักโทรศัพท์ก็ขาดสัญญาณ มันไม่มีคลื่นแล้ว ระหว่างที่ผู้ดูแลสถานีเดินสำรวจการทำงานของรอกอยู่นั้น กุญแจที่เขาห้อยอยู่ที่คอได้ติดเข้าไปในเครื่องจักรทำให้มันได้ชวนเพื่อนมาฉลองปีใหม่ด้วยกันในกระเช้า คิริวที่อยู่ท่ามกลางผู้คนที่กำลังเฉลิมฉลองปีใหม่ ได้พยายามติดต่อแคทย่าแต่มือถือของเธอก็ไม่มีสัญญาณ และเขาก็กลับเข้าไปยังห้องพัก ในขณะที่แคทย่าก็มองลงไปเบื้องล่าง ด้วยความคิดถึงคิริว ในกระเช้าพวกเขาได้อัดคลิปการฉลองปีใหม่กันอย่างสนุกสนาน ทั้งกิน ดื่ม จุดไฟเย็น โดยไม่ได้สงสัยว่าทำไมกระเช้ามันยังคงค้างอยู่แบบนี้ เช้าวันต่อมาเสียงกรีดร้องของแคทย่าที่ตื่นขึ้นเพราะฝันร้ายว่ามีคนจะมาทำร้ายเธอ ทำให้ทุกคนตื่นขึ้นมา แต่แล้วพวกเขาก็พบว่าเด่นได้ปีนขึ้นไปบนกระเช้าทำให้พวกเขาเห็นว่าพวกเขาอยู่ท่ามกลางหุบเขาที่สูงมากๆ และไม่รู้ว่าจะมีคนมาช่วยได้หรือเปล่า ทางด้านสถานีผู้ดูแลกะใหม่ที่เป็นผู้หญิงสองคนที่มาทำงาน และเห็นว่าเครื่องไม่ทำงาน มีกระเช้าติดอยู่ โดยเธอไม่รู้เลยว่ามีคนอยู่ในนั้นด้วย พวกเธอทำได้เพียงแค่โทรแจ้งศูนย์เพื่อให้ช่างมาซ่อม แต่ด้วยเป็นวันหยุดปีใหม่ทางศูนย์ก็ไม่รู้จะไปตามช่างที่ไหน ซึ่งผู้ดูแลหญิงก็บอกไปว่า ยังไงเธอก็ไม่ลงไปดูเครื่องแน่ๆ แต่จะรอช่างมา เมื่อมีคนมารอขึ้นกระเช้าในตอนเช้า ผู้ดูแลบอกว่าปิดปรับปรุงแล้ว และได้ไล่ให้ไปขึ้นกระเช้าอีกที่ พร้อมตั้งติดป้ายปิดปรับปรุงไว้ที่ด้านหน้า คิริวตื่นขึ้นมาตอนเช้า และเขาก็พยายามส่งข้อความไปหาแคทย่า หลังจากนั้นเขาก็ไปหาพวกเพื่อนที่ห้องพักแต่ก็ไม่พบใคร เขาจึงตัดสินใจไปที่สนามบิน พวกเขาพยายามหาทางออก เดนเจอทางออกฉุกเฉินบนพื้น และพยายามปีนลงไปด้านล่าง โดยใช้เชือกนิรภัย แต่เขายังต้องการหาเชือกเพื่อมัดเขาไว้กับกระเช้า แต่ก็ไม่มีใครเห็นมัน ซึ่งจริงๆแล้วแคทย่าเจอเชือกแล้ว แต่ซ่อนมันไว้เพราะคิดว่ามันเสี่ยงเกินไป พวกเขาจึงนั่งก่อไฟในกระเช้าเพื่อให้ความอบอุ่น วิกได้เอาอุปกรณ์ safety ไปเก็บ แต่แคทย่าก็ห้ามไว้ มันทำให้เจอเชือกที่พวกเขาพยายามตามหากันอยู่ โรมันก็โกรธแคทย่ามากที่ไม่ยอมบอกคนอื่นว่าเจอเชือกแล้ว เธอจึงบอกไปว่าเธอเชื่อมั่นว่าจะมีคนมาช่วยเรา และไม่อยากให้ใครไปเสี่ยง โรมันไม่พอใจเป็นอย่างมาก เพราะต้องทนหนาวและติดอยู่ในกระเช้ามาหลายชั่วโมงแล้ว เดนกำลังจะลงไปแล้ว โรมันก็บอกว่าทำไมวิกไม่ลงไปด้วย มันทำให้เธอไม่พอใจ เพราะว่าโรมันเป็นผู้ชาย แต่ทำไมไม่ยอมลงไป จึงเกิดการโต้เถียงเกิดขึ้น จนวิกโกรธตบหน้าโรมันเข้าให้ โรมันจึงเข้าไปทำร้ายเธอ แต่เดนก็มาขวางไว้ จึงเกิดการชกต่อยกันทำให้ประตูทางออกฉุกเฉินบนพื้นตกลงไปด้านล่าง แคทย่าห้ามยังไง พวกเขาก็ไม่ฟังเธอ เลยขู่ว่าจะโยนเชือกทิ้ง พวกเขาจึงยอมหยุด แคทย่าอัดคลิปว่าวันนี้เป็นวันที่2แล้ว ที่พวกเขาติดอยู่ในกระเช้า เดนเอาสโนว์บอร์ดติดตัวไปด้วย พวกเขาค่อยๆหย่อนเดนลงไป เดนโยนสัมภาระลงไปก่อน แต่ทว่าทุกคนก็ต้องตื่นตะลึง เนื่องจากพื้นตรงนั้นได้ถล่มลงไปทำให้ทุกคนเห็นว่าจริงๆแล้วตรงนั้นมันไม่ใช่พื้นครับ แต่มันเป็นหุบเหวต่างหากที่อยู่เบื้องล่าง เดนพยายามบอกให้พวกเขาดึงเขาขึ้นไป เดนพยายามปีนเชือกขึ้นมา แต่เสียหลักจนทำให้ดึงโรมันตกลงไปด้วยอีกคน ด้วยน้ำหนักคนทั้งสองคน มันทำให้เหล็กที่ยึดเชือกไว้หักออกเสียแล้ว ทั้งสองก็ตกลงไปอีก แคทย่าพยายามดึงเชือกไว้ไม่ให้พวกเขาตกลงไป เชือกรัดแขนเธอจนแน่น โรมันก็เริ่มจะไม่ไหว เพราะมีน้ำหนักของเดนถ่วงอยู่ เขาจึงได้หยิบมีดที่พกมา ตัดเชือกจนขาดทำให้เดนตกลงไปอย่างด้านล่าง ส่วนเขาก็ปีนขึ้นมาอย่างด้านบน บนกระเช้าได้สำเร็จ วิกก็โกรธมากที่โรนันทำแบบนั้นกับเดนได้ยังไง เธอบอกเขาว่าแกมันเป็นฆาตกร แต่โรมันพยายามปลอบเธอว่า หากเขาไม่ทำแบบนั้น พวกเราทั้งหมดจะตกลงไปตายกันทั้งหมดนะ แต่วิกก็ไม่ยอมและแย่งมีดมาจากโรมัน และบังคับให้เขากระโดดลงไปช่วยเดน แต่แล้วก็ดูเหมือนว่าเธอจะหมดแรง แคทย่าและโรมันจึงเห็นว่าเหล็กได้แทงทะลุขาของวิกทำให้วิกเสียเลือดมาก พวกเขาพยายามช่วยกันห้ามเลือด หลังจากนั้นโรมันก็ได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ เขาพยายามปีนขึ้นไปบนกระเช้าเพื่อร้องขอความช่วยเหลือ แต่มันก็ไม่เป็นผล วิกเริ่มเพ้อ ส่วนโรมันก็ร้องเรียกให้แคทย่าเอาพลุสัญญาณขึ้นมา ก่อนเฮลิคอปเตอร์จะบินผ่านไปซะก่อน แคทย่าพยายามห้ามเลือดวิกไว้ ก่อนที่จะไปหาพลุสัญญาณ แต่เมื่อเธอเอาขึ้นไปบนกระเช้า ซึ่งมันก็สายไปเสียแล้ว เฮลิคอปเตอร์บินไปไกลแล้ว โรมันพยายามโทษเธอว่าเป็นความผิดของเธอที่ทำให้เขาต้องมาติดอยู่บนนี้ พวกเขาก็ต่อสู้กัน จนทำให้ประตูด้านบนของกระเช้าที่พวกเขาปีนขึ้นมาปิดลงไป และเปิดไม่ออกครับ เพราะมันต้องเปิดจากด้านในเท่านั้น พวกเขาพยายามตะโกนเรียกวิก แต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับมา โรนันเห็นกุญแจประตูด้านข้างที่ห้อยอยู่คอแคทย่า เขาจึงบอกว่าเธอต้องลงไปเอากุญแจไขเข้าไปโรมันบังคับให้แคทย่าปีนลงไปเพื่อเปิดประตูซึ่งมันเสี่ยงมากๆถ้าพลาดอาจตายได้เลยแคทย่าก็จุดพลุสัญญาณเพื่อเป็นการป้องกันตัวเพื่อไม่ให้โรมันเข้ามาแต่มันก็เพียงชั่วคราวโรมันเริ่มทำร้ายแคทย่าจนเธอต้องรีบปีนลงไปเขาพยายามเอาเหล็กหวดเธอเพื่อให้เธอตกลงไปเธอพยายามปีนเพื่อเปิดประตูและก็สามารถเข้าไปในกระเช้าได้ในที่สุดครับก่อนที่จะล็อกมัน โรนันพยายามเอาเหล็กงัดประตูด้านบนเพื่อให้เปิดออกจนน็อตที่ยึดกระเช้าตัวหนึ่งหลุดทำให้เขาเสียหลักและก็ตกลงไปด้านล่างด้านแคทย่านั้นก็ล้มลงแล้วสลบไปคิริวเมื่อมาถึงสนามบินเขาโทรหาแคทย่าอีกครั้งแต่ก็ไม่มีสัญญาณเขาจึงโทรกลับไปที่โรงแรมแต่พนักงานก็บอกว่ายังไม่มีใครกลับมาเลยนะเขาเริ่มร้อนใจแล้วและก็เปิดดู IG ของเพื่อนๆคิดว่าต้องเกิดเรื่องอะไรแน่ๆจึงตัดสินใจกลับไปที่โรงแรมอีกครั้งแคทย่าเมื่อตื่นขึ้นมามือของเธอก็ติดอยู่กับพื้นเนื่องจากความหนาวจนทำให้น้ำแข็งเกาะเมื่อเธอพยายามดึงมือออกทำให้มือเธอบาดเจ็บและเธอก็ไปดูวิกซึ่งในตอนนี้เธอรู้แล้วว่าเธอได้เสียเพื่อนเธอไปแล้วเธอดึงเอาเสื้อกันหนาวมาใส่และเอาสโนว์บอร์ดมาปิดช่องไว้เพื่อกันหิมะไม่ให้เข้ามาตอนนี้อากาศมันหนาวเย็นมากๆเธอพยายามเอาของที่มีอยู่มาจุดไฟเพื่อให้ความอบอุ่นแต่มันก็ได้ไม่นานเมื่อลมพัดแรงมากจนกระจกกระเช้าที่ร้าวอยู่มันก็ได้แตกลงเธอตะโกนร้องไห้ด้วยความสิ้นหวังและแล้วเธอก็อยู่ท่ามกลางความหนาวและความมืดมิดแคทย่าเอามือถือขึ้นมาอัดคลิปเพื่อบอกลาคิริวเธอบอกว่าเธอยังไม่ได้ยอมแพ้แต่แบตมันใกล้จะหมดแล้วเธอจึงอยากอัดไว้ก่อนเธอขอโทษเธอรู้ว่าบางทีเธอก็ทำผิดหลายอย่างเธอให้เขาดูมือของเธอที่เธอใส่แหวนของเขาพร้อมตอบตกลงแต่งงานกับเขาอีกทั้งยังบอกว่าเธอมีลูกกับเขาแล้วไม่ว่าลูกจะเป็นหญิงหรือชายเธอจะรักลูกและขอให้เขายกโทษให้ที่ไม่ได้บอกเรื่องนี้เธอไม่สามารถยกโทษให้ตัวเองได้ในเรื่องนี้และบอกว่าเธอรักเขาพร้อมกับเอ่ยคำอำลาระหว่างทางที่กลับไปยังโรงแรมรถก็ติดขนาดหนักคิริวร้อนใจจึงลงจากรถและเดินกลับไปแทนเขาพยายามวิ่งฝ่าความมืดและหนาวเหน็บเพื่อไปยังที่พักของเขาแต่ก็ไม่พบใครเขาจึงตัดสินใจกลับไปที่สถานีรถกระเช้าแต่คนเฝ้าที่ปากทางขึ้นได้ปิดทางไว้เนื่องจากพายุหิมะกำลังมาคิริวก็ไม่มีทางเลือกจึงตัดสินใจเดินเท้าต่อไปคนเฝ้าปากทางเห็นว่าเขาต้องการขึ้นไปจริงๆจึงขับรถขึ้นไปส่งทางด้านแคทย่าเธอรู้สึกได้ถึงกระเช้าที่สั่นคลอนพร้อมจะหล่นลงไปเธอได้เอาชูชีพและสายไฟต้นคริสต์มาสมาใส่กระเป๋าเป้และสะพายไว้ในตอนนั้นเองน็อตที่ยึดกระเช้าไว้ก็เริ่มหลุดแล้วจนทำให้กระเช้าเอียงข้างจนทำให้เธอกระเด็นตกลงไปสู่กระจกด้านล่างและมันก็เริ่มร้าวครับทันใดนั้นเองศพของวิกก็ร่วงลงมาตรงจุดนั้นแต่แคทย่าก็หลบทันทำให้เธอไม่ร่วงลงไป แต่ทว่าตอนนี้กระเช้าทั้งหมดก็ได้ตกลงไปบนพื้นด้านล่าง พร้อมกับกระแทกกับพื้นอย่างแรง และหายไปกับความมืดมิดของเหว ทุกอย่างเงียบงัน แล้วเสียงสัญญาณเตือนภัยดังลั่นสนั่นในสถานี เพราะกระเช้าที่ตกลงไปนั้น ในขณะที่คีริวได้มาถึงเขาก็ได้ยินผู้ดูแลพยายามแจ้งศูนย์เรื่องอุบัติเหตุกระเช้าตก และแจ้งเหตุเรื่องผู้ดูแลชายที่ถูกแขวนคออยู่ด้านล่าง คิริวก็ได้วิ่งลงไปด้านล่าง และเขาก็เห็นศพของผู้ดูแล และได้เห็นสภาพของรอกที่พัง หยุดการทำงานทำให้เขาช็อกว่าแคทย่าและเพื่อน พวกเขายังอยู่ในกระเช้าอยู่เลย และต้องตกไปแล้วแน่ๆ เขาเดินออกมาอย่างช้าๆ ด้วยความเศร้าเสียใจเป็นอย่างมาก แต่ทว่าเรื่องมันยังไม่จบครับ แคทย่ายังไม่ตาย เพราะเธอปีนขึ้นมายังด้านบนของกระเช้าได้ทัน เธอได้ยึดเกาะเหล็กเอาไว้ พร้อมกับเอาไฟคริสต์มาสติดที่ร่มชูชีพ และก็ปล่อยให้มันลอยอยู่ตรงนั้น เพื่อเป็นสัญญาณขอความช่วยเหลือ คีริวที่เสียใจอย่างมาก ปรากฏว่าเขาได้มองขึ้นไปบนท้องฟ้า และเขาก็ได้เห็นแสงไฟกระพริบทำให้เขาคิดว่าต้องเป็นแคทย่าอย่างแน่นอน เขาจึงรีบวิ่งกลับเข้าไป และพยายามให้รอกมันทำงานอีกครั้ง แต่ก็ไม่เป็นผล เขาพยายามจะเอาเหล็กที่ขวางการทำงานของเครื่องจักรออกไปให้ได้ แต่แรงคนธรรมดามันออกไม่ได้ และด้วยความฉลาดของพระเอก เขาได้ใช้รถที่พาเขาขึ้นมาบนยอดเขา ผูกเข้ากับเหล็กและลากไป เพื่อให้งัดเหล็กที่ขวางอยู่ออกไปได้ และแล้วพวกเขาก็ทำสำเร็จ รอกก็กลับมาทำงานอีกครั้ง เขาสั่งให้ผู้ดูแลเปิดเครื่อง และเมื่อเครื่องเดิน แคทย่าที่ห้อยอยู่ ก็ค่อยๆ กลับลงมา ด้วยสติที่เลือนลาง ใช่แล้วครับ เธอรอดมาจากเงื้อมือมัจจุราชได้สำเร็จเพียงคนเดียว โดยการช่วยเหลือจากคนรักของเธอ แคทย่าก็ได้มองเห็นคิริวที่วิ่งเข้ามาหาเธอ ก่อนที่เธอจะหมดสติไปอีกครั้ง แล้วหนังก็จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่องนี้ มีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้มิสเตอร์สปอยต้องขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดในคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ